โอ้ยตายแล้ว ยังหาเงินไม่ได้เลย ทำไงดีวะเจ้าหนี้แม่งก็ทวงบ่อยด้วย
ดูสิโทรมาก็ไม่รับสาย เอลซ่าเคาะประตู
โอเคแม่ เปิดเปิด เปิดเปิด แม่แม่มาแล้วมาแล้ว
ค่ะ
ยายตาฉันโทรหาเธอตั้งหลายสายนะเธอนะตัดสายฉันทิ้งตลอดเลยนะ
คือตอนนี้หนู
ซูซี่ ดูซิตัวเลขเท่าไหร่เยอะเลยใช่ไหมเนี่ย
สามแสน
สามแสน เธอจะเอาตรงไหนมาให้ฉันฉันให้เวลาเธอสามเดือนนะไม่นั้นฉันจะ ยึดให้หมด
ค่ะเจ๊
สามเดือนนะ ไปเอลซ่าซูซี่
เขาบอกให้คิดดีคิดบวกคิดให้น้อยสนุกให้มากมันกับชีวิตให้เยอะๆเอาวะเป็นไงเป็นกันลองดู
เจ๊ตามาแล้วนะคะวันนี้ใครรอ เอฟ ของอยู่ต้องบอกเลยว่าราคานาทีทองสุดๆค่ะเย้สวัสดีคุณต้อยติ่งค่ะมาแล้วค่ะสวัสดีลูกค้าที่น่ารักค่ะพบกับ ยี่สิบเอ็ด วันโปรแกรมจิตพิชิตความมั่งคั่งนะคะต้องบอกว่าดิฉันกินเข้าไปแล้วลำไส้สะอาดให้โปรโมชั่นพิเศษค่ะเชื่อไหมคะว่าฉันบ้าแล้วรวยวันนี้ขายของดีมากเดือนแรกจับเงินล้านเลยค่ะโอ้ยวันนี้แม่ค้าเบิกบานเป็นพิเศษค่ะคุณขาไปดูบ้านมา ยอดเข้าเป้าทะลักค่ะคุณขา กำลังจะมีบ้านแล้วเว้ย จะย้ายจากห้องเช่าไปมีบ้านเป็นของตัวเองแล้วนะคะขอบคุณทุกคนที่อุดหนุนขอบคุณทุกคนที่สนับสนุนขอบคุณทุกคนนะคะที่ไม่รู้จักกันแต่มาเรียนรู้ที่คุณตาแล้วก็มาเปลี่ยนชีวิตแบบ